สวัสดีครับพี่ๆวันนี้มาพบกันกับน้องคูณนะครับ ก็ พามาชมบรรยากาศหลังโอ้โห ฝนตกเป็นเวลานานนะครับนะฝนตกเป็นเวลานานก็เดี๋ยวเราจะมา ดูไม้กันนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับนะ ก่อนอื่นแล้วก็มา อุ้ยตัวนี้สวยจัง ตัวนี้ใบด่างนะครับนะใบด่าง ก่อนอื่นเราก็มาเดินเช็คดูต้นไม้นะครับ ว่ามีสภาพอย่างไรนะครับนะเพราะว่าฝนตกนี่เห็นไหมฮะ มันจะมีเชื้อราแบบนี้นะครับ เราก็เด็ดออกนะครับ ใบไหนที่มีเชื้อราแบบนี้เราก็เด็ดออก นะครับ เห็นไหมฮะ มันมีเชื้อรา มีอะไรเงี้ยเราก็เด็ดออก นะครับ ก็สิ่งที่ควรทำอันดับแรกนะครับสำหรับหลังจากฝนตกนะครับ เราควรที่จะนะครับ ควรที่จะล้าง นะครับ ล้างลำต้นล้างใบของต้นไม้ให้สะอาดนะครับ นะเพราะว่า เวลาที่ฝนตกหนักๆหรือ เขาเรียกว่าอะไรเวลาที่ฝนตกนะครับ มันจะชอบมีเชื้อรา นะครับนะมันจะชอบมีเชื้อราตามมาด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้เล็กไม้ใหญ่นะครับ เราควรที่จะล้างออกนะครับ เราควรที่จะล้างใบล้างลำต้นเขาออกนะครับ อย่างน้อยมันก็ ช่วยป้องกันเชื้อรานะครับ ได้ในระดับหนึ่ง นะครับนะล้างออก พวก เขาเรียกว่าอะไรพวกเศษดินพวกเศษอะไรที่มันอยู่ตามซอกตามมุม ตามกระเบื้องตามอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะนี่ พยายามเอาออกไปด้วยเช่นกันนะครับ ให้มันโปร่งๆไว้นะครับ เวลาที่ เจอแสงนะครับ เวลาที่มีแดดหรือมีแสงแดดนะครับ มันก็จะช่วย ฆ่าเชื้อรานะครับกำจัดเชื้อราได้ระดับหนึ่งนะครับนี่ นะ ไม่ใช่ล้างแค่เฉพาะต้นนะครับนะล้างรอบๆเขาด้วยนะครับ พยายาม ไม่ต้องกลัวเน่านะครับนะไม่ต้องกลัวเน่า เพราะว่าถ้าเกิดเรามั่นใจว่าดินเราโป่งอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดเรามั่นใจว่าดินเราโป่งอยู่แล้ว เราก็ลดไปเลยนะครับนะ ไม่ต้องกลัวเน่าดีกว่าที่จะให้เชื้อราติดนะครับนะ นี่ ควรทำนะครับ ถามว่าควรทำไหมควรทำเป็นอย่างยิ่งนะครับนะควรทำเป็นอย่างยิ่งในการที่จะล้างลำต้นหรือล้างอะไรออกเนี่ยครับ นี่ครับ ไม่ต้องไปโฟกัสที่ในกระถางว่ามันจะเปียกหรือไม่นะครับนะให้ไป เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ให้ไปโฟกัสในเรื่องของลำต้นหรือใบของต้นไม้นะครับว่า มัน สะอาดสะอ้านไหมนะครับนะสะอาดไหมนะครับนี่เห็นไหม นี่เห็นไหม นี่ เนี่ยครับล้างไปเลยนะครับนะล้างไปเลยนะครับ นี่ ถ้าเราไม่ล้างนะครับ จะถามว่าเป็นอะไรไหมนะครับนะ มันก็ไม่ได้เป็นอะไรนะครับนะ เพียงแต่ว่ามันก็มีสิทธิ์ที่จะมีเชื้อรานะครับ มีสิทธิ์ที่จะมีเชื้อรา เพราะว่า เชื้อรามันมากับฝนเนี่ยมันต้องมีอยู่แล้วนะครับ พี่เพียงแต่ว่ามันจะมีมากน้อยแค่ไหนเนี่ยอีกเรื่องนึงนะครับนะ แต่เราถ้าเกิดเราล้างไว้มันก็จะช่วยป้องกันนะครับ ป้องกัน ไม่ว่าต้นเล็กต้นใหญ่ต้นน้อยนะครับ ล้างออกให้หมดนะครับนะ นี่ล้างออกมันก็จะ ถ้าเชื้อรามาเกาะตามผิวหนังมาเกาะตามใบนะครับ มันก็จะทำให้เจริญเติบโตยากนะครับนะ มันก็จะทำให้เจริญเติบโตยาก แล้วก็จะ เขาเรียกว่ามีโอกาสที่ไม้จะเน่านะครับเราก็ควรที่จะล้างนี่นะครับ ตามซอกตามมุมอย่างเงี้ยครับ เห็นไหมฮะ พยายามเอาออก เพราะว่าเดี๋ยว พอแดดออกปุ๊บเขาก็จะ ฆ่าล้างเชื้อโรคไปได้นะครับ นี่ โอ้ดู ไม้ชุดนี้ก็กำลังจะสวยงามเลยนะครับ ไม้ชุดนี้ กำลังสวยเลยครับ ล้างเลยครับ ล้างไปเลยครับ ไม่ต้องกลัวเน่านะครับ นะฮะ นี่เป็นเขาหินซ้อนนะครับ ดูกำลังจะแตก เนี่ยครับเขาเรียกว่าอะไรกำลังจะแตกพุ่มนะครับนะนี่ ล้างไปเลยล้างไปเลยนะครับ ล้าง ให้สะอาดสะอ้านเหมือนคนเราเนี่ยแหละครับ ถ้าเกิดคนเรามันถ้าเกิดเรามีสิ่งสกปรกนะครับ มีเชื้อรา มีแบคทีเรีย ที่เกาะตามร่างกายเกาะอะไรนะครับ มันก็จะทำให้เราหงุดหงิดนะครับทำให้เราหงุดหงิด นอนไม่หลับ พักผ่อนไม่เพียงพอใช่ไหมฮะ ต้นไม้ก็เหมือนกันนะครับ ต้นไม้ก็เหมือนกัน ถ้ามันมีสิ่ง ที่ไม่ควรที่จะติดอยู่ตามร่างกายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใบเป็นลำต้นนะครับ ก็จะทำให้ มันก็จะทำให้ไม่ค่อยเจริญเติบโตนะครับนะนี่ ล้างไปเลยนะครับนะ นี่ก็เป็นถาดเพาะเมล็ดนะครับ ฝั่งนี้ผมก็ ตอนแรกว่าจะเพาะเมล็ดครับ แต่มันดันฝนตกหนักนะครับ ฝนตกหนัก นะครับ ดันฝนตกหนักผมก็ เลยยังไม่ได้เพาะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับนะนี่ นะนี่ ก็มีงอกบ้างแล้วนะครับนะก็มีงอกบ้างแล้ว ความจริงผมว่าจะเพาะพร้อมกันทั้งหมดนะครับนะทั้งหมดก็ประมาณ10กระจาดนะครับ นี่ทั้งหมดผมว่าจะเพาะพร้อมกัน10กระจาด10กระจาดก็ประมาณ1,000ต้นนะครับนะเฉลี่ยประมาณสัก 1,000 ต้น แต่ว่า พอมันฝนตกหนักอย่างเงี้ยครับ ผมก็เลยยังไม่ได้เพาะนะครับ ก็เลยพักไว้ก่อนเพราะว่ากลัวว่าเมล็ดเขาจะเน่านะครับนะ ก็ อีกสักพักนึงก็คงจะได้เพาะนะครับ นี่ ล้างออกให้หมดเลยนะครับ ล้างออกให้หมดเลย ครับ นี่ อันนี้ก็เดี๋ยวฝนหยุดนะครับถ้าพี่ๆท่านใดนะครับอยากได้นะครับถ้าเกิดฝนหยุดเดี๋ยวผมก็จะทำการ เสียบให้นะครับนะเป็นแค่พลาสติกใบด่างนะครับนะนี่เป็นแค่พลาสติกใบด่างนะครับเป็นเขียวเป็นสีอะไรอ่ะเนี่ยครับด่างๆนะครับนะเป็นสีอะไรไม่รู้นะครับเป็นเขียวเหลืองแล้วก็สีออกน้ำตาลน้ำตาลนะครับนะ นี่สวยมากสวยมากนะครับตัวนี้ เดี๋ยวผมเสียบยอดให้นะครับแต่ว่าขออนุญาตว่ารอให้ฝนหยุดหน่อยนึงนะครับนะเพราะว่า มันอันตรายครับช่วงนี้อันตรายมากนะครับ นี่นะ ต้นไม้ นี่ ต้นนี้ก็ ลูกค้าก็รับไว้เรียบร้อยแล้วนะครับนะลูกค้าก็รับไว้เรียบร้อยแล้วสำหรับต้นนี้นะครับนี่ เขาหินซ้อนนะครับ ส่วนต้นนี้เป็นชฎาเพชรนะครับนี่ต้นนี้เป็นชฎาเพชร ต้นนี้ก็เป็นอาราของเราเนี่ยเห็นไหมนี่เห็นไหมฮะ เชื้อราแบบเนี้ยเนี่ยครับอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะ มันจะชอบมากับฝนครับถ้าเราเจอเราก็เด็ดออก นะครับนี่เห็นไหมฮะนี่เห็นไหมฮะนี่พวก เห็นไหมฮะนี่เห็นไหมฮะน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยครับ ผมจะเด็ดออก เนี่ยครับเห็นไหมฮะ เป็นเชื้อราแบบนี้ถ้าเราเจอก็เก็บออกเนี่ยครับ พยายามล้างออก มันก็ฝนตกมันก็มีข้อดีข้อเสียครับข้อดีก็คือว่าต้นไม้มันก็จะได้รับ เขาเรียกว่าอะไร ต้นไม้ก็จะได้รับอะไรนะไนโตรเจนเหรอใช่ไหมฮะไนโตรเจนเยอะนะครับมันก็จะทำให้ต้นไม้สดชื่นนะครับสดชื่นไวนะครับนะ แต่ข้อเสียก็คือว่ามันก็อาจจะเน่าได้ง่ายนะครับนะเราก็มีเชื้อรานะครับเราก็เลยจำเป็นต้อง รดแบบนี้นะครับแล้วก็ทำความสะอาดนี่ใช่ไหม ตามซอกตามมุมเศษดินเศษอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่ามันอาจจะมีเชื้อราติดอยู่ตามบริเวณที่เราตั้งไว้นะครับนะ พยายามเอาออกนะครับ เห็นไหมแป๊บเดียวนะครับเห็นไหมฮะ ฝนตกนะครับ 3-4 วันมันไม่มีแดดนะครับมันก็ขึ้นตะไคร่น้ำนะครับมันเขาเรียกว่ามันชื้นนะครับเห็นไหมฮะนี่ มันขึ้นตะไคร่น้ำนะครับ มันชื้นมากนะครับเพราะว่าฝนมันตกเยอะ แล้วก็พยายามชาล้างให้เรียบร้อย นะครับนะ นี่ ชุดนี้ก็จะเป็นเขาแกะนะครับเป็นไม้ไซส์กระถาง8 นิ้วนะครับเขาแกะ ก็กำลังงามครับชุดนี้กำลังงาม ล้างเลยครับล้าง มันก็จะได้ความฟินนะครับความเพลินไปด้วยนะครับนะ <laughs> ความฟินความเพลินไปด้วยนะครับเพราะว่าดูฮะ บรรยากาศมันดีฮะบรรยากาศมันดีแต่ว่ามันก็จะจืดๆหน่อยนะครับชื้นๆหน่อย นะครับ นี่นะครับ นี่ครับหลังจากเรารดเสร็จเราก็มาดูเนี่ยครับพวก อย่างเงี้ยครับเศษใบไม้นะครับเก็บออก นะครับนี่พวกเศษใบไม้อย่างเงี้ยที่มันมีติดๆอย่างเงี้ยเราเก็บออก นะครับนะนี่เห็นไหมฮะ มันเน่าเพราะว่ามันเป็นเชื้อราครับเราก็พยายามเก็บออกเก็บออก ถ้าเราเจอเราก็เก็บออกนะครับนะเช็คดูพยายามเช็คดูบ่อยๆนะครับพี่นี่เห็นไหมฮะนี่ ใบที่มันติดเชื้อราเราก็เก็บออกเนี่ยครับ พยายามเก็บออกอย่าให้มันไป ลุกลามของต้นอื่นนะครับนะใบเหี่ยวใบแห้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่เก็บออกเก็บออกให้หมดเลยนะครับ เห็นไหม นี่ พยายามเดินเช็คดูเรื่อยๆนะครับนะก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆก็ใครชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับสำหรับวันนี้น้องขออนุญาตนะครับเดี๋ยวไปเช็คต้นไม้ก่อนนะครับแล้วก็จะเดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ อ้าว ไปละ